ก็สวัสดีกันด้วยครับผมพวกผมแอดเกมมันจะเป็นเกม Roblox อยู่ใน map Blue Lock นะครับผมวันนี้จะเป็นกองหน้าอันดับหนึ่งของโลกให้ได้นะครับเราจะมีอีโก้กันแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะครับ Let's go มา กองหน้าอันดับฮะ ใครวะเนี่ย ไอ้หนุ่มที่ไหนเนี่ย มาขอลูกแรกก่อนละกัน ฮึบฮึบ นี่ไง นางิเตจูโร่ขอคนเดียวก่อนละกันน้องรอบเนี้ย พี่ขอก่อนได้ไหม เปิดไปแบบสวยๆลูกคมอันนี้เอาฮะ นี่เอาเต็มตัวเต็มตัว เฮ้ยเพื่อนเรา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 ได้เพื่อนเราได้ไปน้องไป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 น้อง เออ ไปวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปสุดน้องยิงยิงได้อยู่แล้วบอท ชิวน้องชิว สวยเอาไปที่เราได้ไหม ไปไว้กันทุกคน สตาร์ ฮะ บอลทำไมไปอยู่นู่นอ่ะ ฮะ กดเอาไว้ไปแล้วนะเมื่อกี้ บัก ฮัลโหล ยิงเข้าให้หน่อยดิ
レオ、
เร็ว
俺やってみる。
เร็ว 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 เฮ้ย
眼吸収。
นี่ไง นี่
はじめまして。俺がナギ
เฮ้ยไปไหนอ่ะเฮ้ยนั่นยิเซจุโลกู
清志郎だ。
โอ้ โอ้เสียเสียโอ้โห กูกำลังแอคเลย โอ้โห อ้าวคืออะไรแอคความแอคกูหาย ก็ลองโล สวัสดีญี่ปุ่น เฮ้ยสวย ที่มาบอล พลาดพลาด ไปไป ขึ้นหน้าขึ้นหน้าขึ้นหน้า ดีวจิระซึ่งชาติ มันเป็นเป็นโก มันเป็นโกน้องมันไม่ใช่บอท น้องทำแบบปกติไม่ได้น้อง สวย สวยน้องสวย ไอ้เชี่ยไม่รักวิ่งทั้งสองคนเลยนี่ว่ะโอ้โหสวย ไม่ทัน <laughs> เกลียดเหรอเอาหน้าเลยมาใส่เนี่ยน้อง อันน่า ฮึบ หมกไปหนึ่งที โอ้โหสไลด์ตัวเต็มเต็มมือมันเป็นกลัวแหละ โอ้โหกดคิวไปแล้ว อันนี้พลังงานหมด ไกลไหมไกลไหมตามกบ โอ้โหเต็ม
聞いてる？
อุ้ยอิซังิ
潔。
มาวะ เป็น spot of the ball โอ้โห
おい、潔。
ไม่เป็นไรเพื่อนคุณคุณ มึงได้แอคแคปนั่นแหละ เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ไงอะแล้วเบาไปโอ้โห ไอ้เหี้ยโอ้ น้อยอะ เออเท่เลยเมื่อกี้ <coughs> นิโก้ นิโก้ลิส อุตส่าห์ขึ้นหน้าเราเมื่อกี้ คิดว่าสไลด์สินะนี่ อะไม่โดน โอ้โห ตามทันละ เปิดตีแต่มันยิงได้เราก็ยิงได้เว้ย อ๋อกดคิวไปแล้วนะ เมื่อกี้ท่ามันหมุนมันแบบ เวลาเพื่อนกูขอโทษ โอ้โหโดนรัวๆอือหือนายอิสจิโร่เข้าอยู่ดีน้อง อืมอืมเล่นคนเดียวเล่นคนเดียวก็ไหวเว้ยทำเกมด้วยตัวเอง คือขาหักกู มาสลับกันทำอ่ะ เฮ้ยสวยบอท ทำไมไม่ได้ที่บ้านวะโอ้โหจับบอลเร็วเกินน้อง ฮะ ปิงเท่าไหร่โอ้โหปิงสองร้อยเลยเหรอวะ ต้องดักอนาคตอ่ะ เนี่ยไม่ติด เข้าไม่เข้า โอ้ไม่ใช่ซีวิ เนี่ยว่าละไม่ติด เฮ้ยได้ เข้าไอ้เฮียนายงี้เซจิโร่โอ้โหเมมตั้งนานเย่เย่เย่ทำให้ทีมชนะเพราะฉันเอง เอ๊ะอืม อืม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  ดูครับดูครับถึงแชมป์เลยนะครับโอเค โอเคโอเค เย่เย่เย่โหเงินมีหมื่น โอเค โอเคครับสำหรับ part ที่ขอจบไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์ก็ต้องกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับต่อไปจะเล่นตายไหนก็ ผมนั่งส่งเลยครับ ไว้เจอกันครับคลิปหน้าสวัสดีครับ